สวัสดีครับมาพบกับช่องสารินทร์Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำการถักหน้าเบ็ดนะครับผมเนี่ยครับเบ็ดเป็นเบ็ดผูกของผมนะครับเนี่ยครับ เบ็ดผูกนะครับ ใส่ปลาโดครับ อันนี้เบ็ดผมเบอร์ 6O นะครับเนี่ยอันนี้ผม ถักเชือกไว้แล้วครับปกติเนี่ยถ้า สะดวกเราก็ซื้อเป็นสายสลิงนะครับแต่ว่าเราเน้นในส่วนของประหยัดต้นทุนนะครับแล้วก็ เน้น ฝึกทำไปด้วยครับอันนี้ผมก็ฝึกทำไปด้วยครับอันนี้ผมก็เรียนมาจากน้าๆนะครับที่อยู่แถวบ้านนะครับเป็นการถักหน้าเบ็ดนะครับถักสายหน้าครับนะครับผมก็จะใช้ลวดนะครับเบอร์13นะครับลวดหนูครับเบอร์13นะครับ นะครับก็ จะใช้ความยาวนะครับของลวดนะครับ อันนี้ครับผมตัดไปแล้วนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมใช้ประมาณ80เซนนะครับก็จะมา พับครึ่งนะครับทำเป็นพับครึ่งแล้วก็สอดเข้าตรงนี้ครับ นะครับ พับครึ่งนะครับใช้2เส้นครับ ทำให้เป็น2เส้นนะครับ เพื่อป้องกันนะครับเวลาปลากัดนะครับครั้งก่อนที่ผมใส่ไปนะครับที่คลิปก่อนหน้านี้ครับปลาชะโดนะครับ ผมใช้เหยื่อปลาดุกนะครับกัดตรงนี้ครับจุดนี้เลยครับผมขาดนะครับเหลือแค่เชือกนะครับ ไฟนี้ครับเราจะเป็นไฟล้างตานะครับเราก็จะมาถักนะครับใหม่นะครับผม แล้วค่อยไปล่ากันอีกครั้งหนึ่งครับมาครับมาดูวิธีการถักต้องกราบขออภัยด้วยนะครับน้าท่านใดที่ท่านทำ เป็นอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องขอคำแนะนำท่านอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมก็เรียนมาจากน้าที่อยู่แถวบ้านนะครับผมไปครับเดี๋ยวผมทำสอนวิธีทำถักอย่างง่ายครับผมประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผม อันนี้ลวดผมก็ซื้อมาแค่10 บาทครับเส้นละ10 บาทครับผม นะครับมาดูกันครับ นี่นะครับผมก็จะถักแบบนี้ครับ ถักอย่างง่ายครับผมก็จะมัดไว้ก่อนรอบหนึ่ง นะครับ เชือกไม่ค่อยจะตึงเท่าไหร่ โอเค ตึงนิดนึงนะครับ ผมก็จะเริ่มถักเลยนะครับทีนี้ ถักคล้ายๆกับเปียผมครับ สำคัญอันแรกครับต้องให้ชิดกับตรงด้ามนะครับ นี่ครับก็จะไปเรื่อยครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับถักเปียนะครับผม ผมก็จะเอาขวาทับซ้ายนะครับนี่ ค่อยๆทำไปครับผม เพื่อ ป้องกันนะครับเวลาปลากัดนะครับ ท่านไหนจะทำเป็นอยู่แล้วก็จะเร็วนะครับผมกำลังฝึกอยู่นะครับ ฝึกไปด้วยสอนไปด้วยครับ วัดดันครับ ถักคล้ายๆกับเปียผมนะครับ นี่ครับก็จะไปเรื่อยครับ ก็ถักไปเรื่อยครับ อยู่ข้างใน นี่ครับ ก็จะถักไปเรื่อยครับ อันนี้ครั้งก่อนครับคือถ้าสมมติพลาดมาก็เสียดายนะครับ เบ็ดทั้งหมดผมทำไว้นะครับ47ดวงนะครับ ใช้เชือกนะครับเชือก670นะครับใช้ทำสายนะครับ แล้วผมก็ย้อมด้วยยางมะตอยนะครับ เพื่อให้มีสีดำนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยครับ ถ้าท่านใดมีคำแนะนำก็แนะนำผมด้วยนะครับ ครับตอนนี้ครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมา ทำเป็นเกลียวไว้นะครับผม ใช้ครีมตัวนี้ครับ หมุนเป็นเกลียวครับแล้วค่อยตัดนะครับ ก็ใช้ครีมนี้พอครับ ก็ย้ำไปทีนะครับผม อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ใช้งานได้ครับ ขอโทษที อันนี้ครับเป็นตัวที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ลวดลายก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วก็ไปติดตามผลงานผมด้วยนะครับเดี๋ยวผม จะไปถ่ายทำตอนที่ผมลงไปหน้างานจริงนะครับหวังว่าคราวนี้ครับถ้ามีปลาซะโดกัดนะครับรับรองครับเพราะไม่มีวันพลาดครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ